ไม่มีตังค์ให้ช่าง มันตั้งราคาเท่าไหร่อ่ะ100ได้เปล่าอ่ะตอนนี้
10,000เพื่อน ไม่มี100แล้ว
ผมอ่วมแล้ว
ภาษีก็แพงแพง 4,000
โอ้แพงจัดเลยที่รัก
แพงดีรออะไรอ่ะ
จ่ายตังค์มาด้วย หมดตัวแล้วเนี่ยที่รักไม่มีตังค์จ่ายตังค์แล้วเนี่ยเชี่ยเอ้ยแป๊บนึงบอสโทรมา ครับบอส
ฮัลโหล
ครับบอสบอสได้ยินไหมครับครับบอส
ฮัลโหลไอ้โทนี่ เฮ้ยลูกมึงอะมาไล่ไถตังกูเนี่ย
อยู่ไหนครับบอสลูกผมอะ
อยู่แลนเขียวตรงจุดเก็บรถอะ
ได้ครับบอสผมไปหา
หูยาหูอะไรก็ไม่รู้เออ
แชร์มาเลย822ตังค์เขาหมด
เอก
20,000 822ตังค์หมดแล้วว่าเชี่ย ไอ้ชีวิตไม่มีคนไม่มีตังค์แม่งรู้สึกแย่ว่ะ อยากเลี้ยงเขาด้วยนะ
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยผมราคาประมาณ3,000 4,000นะ อ่าลูก ว้าว ไหนหนูทำอะไร
หนูแค่ไปทักทายอ่ะ
ทักทายว่าอะไรลูกไหน
ยาฮูยาฮูอ่ะ
ยาฮูยาฮูบอกเลขเสร็จปุ๊บขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยแล้วบอกว่าเป็นหลานกู
<laughs>
บอกว่ามึงลูกใครเนี่ย
เป็นไร เออป้าจะดูหนูไหมอ่ะหนูแกล้งลูกเฉยๆอ่ะ
กูบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูมันก็เดินเดิน
ดู เอาสนาต่อยหนูหนูตัวโยกเลยอ่ะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งก็เดินมา
โทษทีครับบอส
ใกล้กู
ชนไปหน่อย
กวนตีนอ่ะเหมือนแม่งกวนตีนอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็เสลดติดคอใส่กูอีก
<laughs>
ป้าจะดูหนูไหม
แล้วหนูทำผิดไหมหนูคิดว่าหนูทำผิดไหมอ่ะ
หนูอยากทักลูกเฉยๆอ่ะ
กูบอกไปแล้วอย่ามาเข้ามาใกล้กู ไอ้สัตว์เสลดติดคออีก
<laughs> ทำไมทักทักว่าไงเดี๋ยวลองมาพูดให้ปาดูสิ
ยาฮู ยาฮู 151 151 151ยาฮู
อ๋อชัดเลย
เขาถามเป็นลูกใครหลานใครหรือบอกเป็นหลานลุงอ่ะ มันไม่ถูกเหรอ
ไอเด็กเวร
ป้า
พวกกูอยากเข้ามาใกล้กูแม่งก็เดินเข้ามาใกล้ๆกูอยู่ได้
หนูอยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ
แต่กูไม่อยาก
ทำไมอ่ะหนูอยากอยู่ใกล้ๆลุงไม่ได้เหรอคะ
กูไม่อยากไปเย็บแผล
ฮะ ไม่อยากอะไรนะ
กูไม่อยากไปเย็บแผล
เย็บแผลเย็บแผล
ทำไมต้องเย็บแผลอ่ะ
ฮะผู้หญิงห้ามเข้าใกล้ลุงนะลูก
จริงอ๋อหนูไม่รู้นี่ หนูเป็นเด็ก12ก็โดนเย็บเหรอคะ
มึงจะอายุเท่าไหร่กูก็โดนเย็บหมดอ่ะเข้าใจป่ะ เข้ามาแล้วกูหน้ามืดหกล้มหัวฟาดพื้น
รู้ได้ไงอ่ะทำไมหน้ามืดนะคะ
เรื่องของกู
อ้าวนั่น
ไอ้ยป่วนบอสเหรอฮะลูก
หนูแค่ยาฮูเองอ่ะ
ยาฮูต่ำมีเลขด้วยเหรอลูก
มีเลขด้วย151
โอ้โหเกินไปนะเรา แล้วทำอะไรอยู่
หนูเพิ่งทำไม้เสร็จเดี๋ยวพี่เข็มชิดชวนไปทำ500 โลอ่ะ กำลังจะไปทำกับพี่เข็มชิดตะกี้หนูไปคน
ทำเออ
เนี่ยมึงบอกลูกมึงด้วยนะไอ้โทนี่บอกว่ามึงอย่าเข้า
เดียว
ครับบอส
มาใกล้กูอีกนะ
เออห้ามเข้าใกล้นะพูดตะโกนเอา shouting เอา
เออ
ได้ก็แค่ได้เท่าไหนเท่านี้เหรอคะเท่านี้ได้ไหม
ประมาณนี้
ประมาณนี้พอ
ประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
สามบล็อก
ใช่แล้วไม่ต้องขอเงินกูอีกกูไม่มีกูเหลืออยู่20,000ทั้งตัว
<laughs>
<laughs>
มึงพาลูกมึงไปหาหมอเถอะว่ะเฮียเสด็จติดคอแล้วมั้งอะไปแล้วโทนี่เจอกัน
ได้
เจอครับบอส
เจอกันครับ ป้าจะดูหนูไหมอ่ะ
ทำอะไรลูกฮะ ไม่บอสเขาก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นแต่บอสเขาเป็นโรคกลัวผู้หญิงไง
คิดถึงป้าจังเลย
ครับคิดถึงเหมือนกันครับนี่
กอดกอดจอจานจอจาน
โอ้ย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 
ทำอะไรฮะเจ้าแบบ
โอ้ยอะไรครับ
ครับเมื่อกี้ไปขายยาจกปูนมา
วะขยันไม่ไหววะ
อื ม
อืมอะ
คิดถึงจังเลยเขาคนเนี้ยไม่เจอตั้งนาน
คิดถึงเหมือนกันช่วงนี้คุยกับใครอยู่แล้วอะ
นะช่างครับ
ช่างไปเถอะช่างมันเถอะ
ช่างคนเดียวเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อหมันโถ
มันโถรวยไหม
นิดนึงอ่ะแต่ไม่ค่อยได้อะไรมาก
เอ้ยแล้วเราจะไปทำกับเข็มทิศเราได้อะไรเนี่ยเราไปช่วยเหรอ ฮะ
หนูทำแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่ง
ถ้าหนูทำ120 โลหนูก็ได้240
อ่า
แต่เขาชวนให้หนูไปทำ500 โลแบ่งครึ่งหนูได้250มันก็ค่าเท่ากันไหม
ก็ถูก
แต่เขาชวนหนูไปทำอ่ะ
พี่ทำอะไรเนี่ยพี่หายไปไหนมา
แล้วเขาก็บอกว่าหนูงงอะไร
ไม่ไปพักผ่อนมานิดหน่อยมีข้าวไหม
เขาว่างงอะไร ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยครับ
กระเป๋า
อ่าสอง
จะตาย
เลข
สอง
แล้ว
อะไร
822ครับ
151
เมื่อกี้ไปดอกมาลืมกิน
ยะ ยะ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 
มีจานเดียวอ่ะดิ
โอ้
โอ้รักลูก
เอาปิ่นโตมาเลย
<laughs>
รักลูกจริงๆรักลูกจริงๆ
แล้วพี่จะทำอะไรพี่อยู่ยาวปะเนี่ย
เออ
ยาวยาววันนี้ยาวๆเลย
ไม่ใช่เหรอแล้วทำอะไรมั่ง
ยังไม่รู้เลยว่าจะอยากจะขายยาจกปูนอยู่เดี๋ยวว่ากัน
อ่ะจกปูนจกปูนให้น้องด้วยนะแบ่งน้องด้วยได้ไหม
โอ้โหจกปูนตอนนี้แก๊งคนในแก๊งจกอยู่เลย หาตังค์ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้หาตังค์เลยอะช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจอะ
ใช่เอาพี่มีรู้สึกขี้เกียจกับเขาบ้างด้วยเหรอเนี่ย
เอาให้มันรู้สึกบ้าง
ความรักเป็นไงมีความรักยังไหนอัปเดตน้องหน่อยดิไม่เจอตั้งนาน
ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีความรักนะแต่มี ถ้าสมมติมีก็
มีอะไรมีอะไร
ถ้ามีกับคุณหมอซิดนีย์มั้งแต่แบบว่ามันคุยกันไม่ได้เพราะเขาเป็นคนคุยเก่าเฮียเปรมอะ
มีอะไรครับ
เป็นคน คนคุยเก่าใครนะ
เฮียเปรม
อ๋อโอ้ย
ใช่แล้วเขาก็เพิ่งมาคุยว่า
เศร้าเลย
เขาก็คุยกับเฮียเปรมแล้วว่าคุยเป็นเพื่อนแต่ก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีถ้าสมมติเข้าไปคบอะ
อืมปกติเออก็เข้าใจแหละ
เหมือนเดิมแหละ
เออ
เดิม
ก็นะผู้หญิงเมืองนี้มันโดนเอาไปกินหมดแล้ว
ๆเออก็เราไม่ได้หากินนะก็จะแบบนี้แหละ
ต้อง ต้องไปกินเมืองอื่นแล้ววะ
เออถ้าเราไม่หากินนะเราก็แบบนี้แหละ เราก็ต้องโดนคนอื่นกินไปก่อนอะ
ระดับพี่ผมมีได้วยเหรอเนี่ยเหลือรอดเนาะ
โอ้คุณผมไม่ได้อะไรขนาดนี้แล้วนะเจ้าแสบรู้อยู่
เออรู้อยู่รู้อยู่
รู้อยู่รู้อยู่
<laughs>
แล้วทำอะไรต่อเราไปทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่รู้เลยหนูว่าเมื่อกี้หนูไปฝึกเหินพี่มาด้วยโคตรตึงอ่ะ
ไปไหน
เหินที่โรงพยาบาลอ่ะเหินไปโรงพยาบาลอ่ะ
อ๋อเอ้ยเป็นไง
หนูตึงวะหนูรอดหนูแบบว่าพุ่งฉิวเลยอ่ะ
ได้ไหมได้ เชฟเท่เลยอ่ะ
เย็ด
เออเห็นนั้นเท่เลยอ่ะ
เอ๊ะวะ เดี๋ยวนี้คือหนูตึงไง
ขี้โม
คีโมอ่ะคีโมเหรอสรุปแล้วขับเหรอตัวขับ
ได้ขี้โม
ไม่ขี้โม้นะ
เหรอ
ขับกับหนูหนูโดนจับตลอดอ่ะหนูนั่งด้วยอ่ะ
ครับ ไม่เคยครับหลังๆพี่ไม่มีนะ
เอ้ยตัวขับเหรอเราอย่างนี้
เนี่ยจะมีได้ไงไปกับคนอื่นนะพี่เทนเดอร์อ่ะ
อ่ะ
แต่เราขับใช่ไหมแต่เราขับใช่ไหม
เยอะแยะอ่ะเต็มไปหมดอ่ะวันนั้นไปกับฮิโรชิด้วยอ่ะ
หนูข้าม
อ่าฮิโรชิด้วยอ๋อคนขนาด
ใช่
ไม่ใช
เดียวกัน
แล้วก็โดน่จับด้วยอ่ะ
เอาพาไปจกแคมป์เฉย
เดี๋ยวจะโดนเป้า
ดีจังอะลูก
เดี๋ยวจะโดนเป้า
ๆช่วงนี้หนูทำงานหาเงินไง
ดี
คนจะรวยมันช่วยไม่ได้
รวยแล้วเดี๋ยว รวยรวยเดี๋ยวพี่มาขอ
โอเคแบ่งๆกันนะเนาะเดี๋ยวพี่รวยหนูก็ไม่ขอบ้างไง
ทำไมกันใช้ ใช่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
ยายทันด้ามี 20,000เอ้ย2 ล้านอ่ะป้า
โอ้โห
ต้องแบ่งสักแสนแล้วมั้งเนี่ย
เวอร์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 
เกินเกินคนรวยอ่ะ
ต้องแบ่งป้าหนูสักแสนแล้วมั้ง
กลิ่นคนรวยติดตัวเลยอ่ะ
มีจริงมีจริงมี2 ล้านจริง
หนูโอ้ยหนูรวยไม่เท่าพี่หรอกครับ
แค่บัญชีมาเลย
เมื่อพี่มี 500,000
แถวได้
พี่500,000เองหมดแล้ว
พี่มีเยอะกว่าหนูอีกตอนเนี้ย
ไม่ยายมี2 ล้านทุกคนรู้
พี่จ่ายหนี้ไปแล้ว
ทุกคนรู้เหรอทุกคนรู้
ทุกคนรู้ทุกคนรู้ไอยูก็รู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้เหรอ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ได้ชาวบ้านเขาพูดกัน
เอ้ยเดี๋ยวนี้รวยแล้วดีแล้วทำงานเยอะๆเอ้ยคลาสสิกรู้จักคลาสสิกปะตั้งแต่
อืมพี่คลาสสิกไง
กลับมาแล้วเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่เห็นกลับทักข้อความมาพี่อยู่เมื่อคืน
ทำไมหนูไม่เจออะ
ว่านาครับผมคลาสนะครับ
ใช่เหรอทั้งมอย กลับมาคือกลับมาจริงจังเลยเหรอ
น่ากลับมาจริงจังมากทีเนี้ย
แล้วกลับมาฟาร์มให้เฮียอีกปะ
เออโอ้โหก็ไม่เคยให้ฟาร์มให้นะก็อยากให้ฟาร์มให้คนอื่นมากกว่า ให้ฟาร์มให้ตัวเองแหละดีแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้ยสมมติคิดสิคลาสสิกกับซันบวกรวมกัน
โอ้ยไอเชี่ยเอ้ยมันมาไม่ต้องทำอะไรรวยเลยอยู่เฉยๆเลยพี่กูไม่ต้องมีแขนมีขาละ
เออ ชีวิตเออ ชีวิตเฮ้ยอยากได้นี้ว่ะเรียบร้อยชิวๆเลยอะ
<laughs>
นั่งคุยกันสองคน
จริงพี่หนูไม่ต้องมีแขนมีขาแล้ว
อ่ะแต่มันน่าจะมา มันน่าจะมาช่วยน้องที่นี่มั้งก็ให้มันช่วยน้องที่นี่แหละ
อ๋อ
อยากได้เราค่อยสั่งเอาซื้อมาเนาะ
ก็มีคนฟาร์มให้ช่วงเนี้ย
ใช่หรอ
หนูไม่ไหวอ่ะฟาร์มคนเดียวหนูไม่ไหวอ่ะหนูให้คนมาช่วยฟาร์มอ่ะ
อุ้ย เกินอ่ะเกินอ่ะ
เหมือนพี่ป่ะเหมือนพี่ป่ะ
เกินว่าเออว่าสุดตีนอ่ะ
หนูเหมือนพี่ป่ะ
ทำทรง
ทำทรงบอสเนี่ย
บอกว่าจัดอ่ะ
แต่ไม่มีรถให้เขาแบบนี้ก็ไม่เอา
ให้ไปแล้วเหอะให้รถฟาร์ม
ว่าซ่าน รถใครอ่ะ
แล้วหนูว่ารวยหรือยังฮะเราอ่ะ
ยังเลยครับ
มีเท่าไหร่แล้ว
แต่17151นะครับ
มีเท่าไหร่แล้วเราอ่ะ
มี700,000
โอ้โห
รวยกับฟ้ากับพี่มันอีก
รวยกับฟ้าอีกนะตอนนี้
เดี๋ยวก็ต้องใช้เตียบูธ
รวยกับฟ้าอีกนะ ตีบูปินหรือยังตีแล้วใช่ไหม ตีบูปินหรือยังเราอ่ะ
ตีบูปินไม้กอล์ฟอย่างเดียว
แล้วก็ตีบูปินไว้ก๊อฟอย่างเดียวก็พอแล้วไงฟ้าก็มีบูปินไว้ก๊อฟอันเดียว
ไม่
แล้วค่อยขึ้นอย่างอื่น
ก็มีปากฉลามไง
ก็ค่อยขึ้นปากกระหลามตอนตีครบไง
ทำไมไวเบมันหายากอะไรจังอะพี่โท
ได้ มีไวเบสามอันนะป้ามีสักสอนไหม
เดี๋ยวป้าให้ไปเบียร์เดี๋ยวที่บ้านไป
อยากให้หนูด้วยได้ไหมให้หนูด้วยได้ไหม
โอ้ยจริงเหรอ <laughs> อย่าดูจองแล้วนะ
หนูจะขึ้นมีดนะเนี่ย
ให้หนูบ้างโถให้หนูบ้างโถ
มันมีไม่เยอะมันมีเหลือนิดเดียวเพราะต้องเอาไปรับสนับไง
ใช่ ใช่
ใช่สนับยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ
สนามใช้ไวเบด้วยเหรอ
ใช่เวลสี่ถ้าขึ้นเวลสี่เวลห้าต้องใช้ไปปีละ
อุ้ย
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะใช้เอาหรือเปล่าเลยไม่อยากได้แล้วอะอยากได้ปืนยิงยางมากกว่าสนุกกว่า
ปืนสองอะนะ
ใช่สนุกกว่ายิงยางคนอื่นสนุกกว่าไง อ่ะถูกไหมล่ะถ้าอยู่ดีมายิงยางคนอื่นมันก็สนุกแล้วอะ
จริง พี่รวยเนาะกระสุนเนี่ยรวยจังอะ
เอาไม่ก็สมมติถ้าถึงช่วงที่แบบว่าอิ่มตัวก็มีปืนยิงยาง
ยิงสาวอะไรเงี้ยเวลาตอตอก็ยิงไปหนึ่งนัดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกถูกอารมณ์ตามอารมณ์ยิงตกรถอะไรเงี้ย
<laughs> เอ อ สเต็ปพี่ผมเลยครับ
ตลก
แล้วพูดผมพูดความจริงก็รู้อยู่
ตลกตลกตลกเกินไปละ
รู้อยู่รู้อยู่
แล้วนี่เราไปทำอะไรต่อ อ่ะก็แบบ
หนูไม่ทำแล้ว
หนูเหรอ
ว้าว
แล้วหนูอ่ะ
อุ้ย
โอ้ขอโทษ
เอ้ย
หนูจะไป
ไม่ให้อภัยเว้ย
อ้าว
ไอของก๊อป
อ่ะ
ไป
ลูก
เฮ้ยขอโทษจุน
ทำไมเขาว่าป้าเป็นของก๊อฟอ่ะ
เอารูบี้ปาไปตีของแตกมั้ง
เขานึกว่าป้าเป็นไอ้สองหรือเปล่า
ฮะ
ไอ้สองอ่ะ
เออมีคนนึงโคตรเหมือนพี่โทนี่เลยแบบ
ไอ้สองอ่ะไอ้สองอ่ะโอ้ย
เหมือนจัดเลย
หูแมวถุงมือสร้อยคออ่ะ
อ๋อเอออ๋อเห็นแล้วไอสอง
แต่เขาบอกว่าเขาบอกหนูว่าเขาทำนานแล้ว แต่ถุงมือสร้อยคอทรงผมแว่นรองเท้า
เออช่างมันเถอะลูก เรื่องบังเอิญมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช
จริ่ง
ใครอ่ะโอ้เรื่อง
เออ เออคนเมื่อกี้เหรอ
เออ
ดูหัวสีแดงอ่ะ
อ่ะใครอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักหัวสีแดงแต่คนเมื่อกี้รู้จัก ชื่อพี่เพลงเป็นลูกลุงแม็กค่ายวันไม่สิ
นั่นแหละเอารูบี้ปาไปแล้วไปตีแตกมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่ป้าบอกสมน้ำหน้าไง ให้นิดหน่อยก็ไม่ได้อะไร
เขาบอกว่าเขาโสดอะป้าสนใจไหมอ่ะ
ไม่สมควรตีแตกแล้วคนอย่างเขาอะ
ทำไมครับ
ไม่เขาอยู่ข้างหน้าพูดให้เขาได้ยินดิ
คือใครอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาหรือเปล่า
ไม่มีเลยที่พี่โทไม่รู้จักสาวในเมืองผมยอมว่ะ
เอา ไม่เมื่อกี้เพิ่งรู้เจอกันที่ตู้คุณโธ่
อ๋อ นึกว่าหนูพลาดเรื่องอะไรเด็ดๆไปซะละ
แล้วเดี๋ยวไปทำไม้ต่อหรือเปล่าเนี่ย
ไปกับพี่เข็มชิดครับ
อะไรนะป้าจะกลับบ้านแล้ว
ไปพาหนูไปบ้านนะครับ
แล้วถ้าแต่บ่ามีอะไรโทรมาโอเคไหม
โอเค
ได้ครับ
พักผ่อนด้วย
ครับ
บอกตัวเองหนูพังเยอะมาก
โอ้โห พักเยอะ
แล้วบุ
ยายนอน
จริงหรือเปล่า
ย
10 ชั่วโมงอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วพักเยอะ
6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าอ่ะยายทันเดอร์อ่ะ
สมควรตีแตกแล้วขอให้แตกอีก
เออ สเต็ป
อ่ะจุน
ครับ
อ้าวรู้จักไอ้คนนี้ด้วยเหรอ
ป้าหนูไง
ปากดีจังวะขอให้แตกบ่อยๆเถอะขอให้โดนปล้น
อ้าวเหรอ จุน อย่าเอานิสัยป้ามาใช้นะรู้ไหมเอารูบี้ปลอมมาให้พี่อ่ะ
ลูกหลานเหมือนกันเป๊ะ
ดูดิ อ่ะหนู อ้าวแล้วดู รู้คิดว่าลูฟี่ปลอมไงปลาเอาจากตู้ให้ เราไม่คิดตังค์เลยเว้ย
ของปลอม
อุตส่าห์ให้แล้วตีแตกแล้วบอกของปลอมดูดิ
ทำไมว่าป้าหนูอย่างนั้น
แต่เราก็ไปสว ดมนต์ให้คุณตีติดเหมือนกันนะแต่คุณตีไม่ติดเองคุณบื้อ
คุณด่าผมว่าผมสมควรตีไม่ติดคุณอะไรสมควรตีไม่ติด
สมควรคุณก็สมควรตีไม่ติดเหมือนกันแหละ
คุณน่ะสมควรโดนปล้นขอให้โดนปล้นสักทีเถอะทำงานอะ
กลัวไม่โดน ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรเนี่ย
เอ้ย
คิดว่ากลัวแค่เนี้ย
โอ้ยเก่งเหลือเกินจ้ากูไม่โดนลูกหลบเร็ว
ดีดีดีป้าเอง
<laughs>
กลัวไม่โดน
บื้อชิบเป่ง
อะไรอะไร ขอให้โดนปล้นสักทีเถอะจริงจังอะแบบว่าโดนปล้นแล้วแบบว่าโดนปล้นเลยอะ
ขอให้ตีไม่ติดตลอดไปนะคะ
ขอให้โดนปล้นนะครับทำงานแล้วโดนปล้นอะ
ขอให้ตีไม่ติดขอให้ตีอะไรก็ตีไม่ติด
ขอให้โดนปล้นตลอดไปนะครับโอเคไหมแบบว่า
ขอให้ตีไม่ติด
ขอให้เป็นพวกผมปล้นด้วยแบบว่าปล้นพวกผมปล้นให้ปล้นแบบปล้นให้หมดตัว
จุน อย่าเอานิสัยป๊าป๊าตัวเองมาใช้นะมันไม่น่ารักเลย
ปล้นแบบปล้น มันไม่น่ารักเลยคุณรู้ได้ไงว่ามันไม่น่ารัก
ใช้แต่ของก๊อปดิวดิใช้แต่ของก๊อปอ่ะ
ของก็อะไรครับ
อันนี้ของจริง
เขาเอาของก๊อปมาให้พี่ใช้ก็ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากแล้วมาเอาคืนด้วยนะ
เฮ้ย
ไอ้หนูชอบเหรออันนี้
ไม่แล้วป้าชอบไหมอ่ะ
ยังนะ
ป้าชอบหนูก็ชอบ
ร้องเพลงเพอไหมอ่ะ
อืม
ไม่
เอาเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดจานไปจัดทำไมจานอ่ะลูก
เป็นผู้จัดการเบบี้บอสไง
ไอ้วัดกินข้าวเหรอลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เชฟเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดจานอ๋อผู้จัดการ
ใช่แล้วเป็นผู้จัดการ
อุ้ม ลูกกูตายมั้งเนี่ย
โทษครับ ฮัลโหล
โอ้ โห โอ้โหตรงๆเลยพูดได้ใหม่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ผมกำลังจะเลี้ยวไปขายหนังสัตว์ตรงนู้น
อยากโดนปล้นหนังสัตว์ก่อนขายไหม
ไม่เอา ไม่ดีกว่าครับพี่โทนี่
เอามาแป๊บนึงเอามา3,000นะ
โห
อ่ะ2,000เนาะ คนละพัน ผมให้ลูกผมเจ็บ
ได้ครับเปล่าเลยครับ
822ครับ822เอาขออุ้มลูกหน่อยฮะ ผู้จัดการโก อุ้มไม่ขึ้นด้วยลูกเด้งศพหน่อยโอเคมา ขอบคุณครับ
ขอโทษแทนด้วยนะครับขอโทษแทนด้วยเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
หายไวๆนะครับ
เขาไม่ได้ทำเขาจะเป็นไรไหม
อ๋อ หมดตัวก่อ
คิดถึงวันนี้
เก็ตปะ
คนที่หนึ่งนี่คือ
ผมสีพีช
พี่ไม่ชอบเด็กคนที่หนึ่งยังอยู่อีกเหรอ
อยู่แต่ไม่ได้คุยกันแล้ว
ไม่โตดีกว่า
ไม่มีของใครเลยใช่ปะ
สภาพ
แล้วเหรอ
ลืมเขาไม่ได้
พี่
จะใส่บินที่ผมแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้ไม่จำนะครับ ไม่มีแกงป่ะ
กลับมารับแล้วครับ
มีแก๊งไหมลูก
ไม่มีกล่องไม่มีแกครับ
ผมนอนได้ครับใส่บินที่ผม